ทุกคนวันนี้เราจะไปปั้นตู้เย็นกัน เริ่มกันเลย ประกอบให้เข้ากัน ทำช่องฟรีซ ช่องใส่ผัก ตู้เย็นของเราเสร็จแล้วไหนมาเปิดดูมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย เติมของดีกว่า วางไว้ก่อน น้ำทุเรียน ทาดา เสร็จแล้ว ทาดา เสร็จแล้วเจ้าหนอนน้อย ทำเป็นวงกลม ทำให้เป็นร่อง วางไว้ก่อน ทำที่ย่างหมูกระทะ ทำรูหมูกระทะ เสร็จแล้ววางไว้ตรงกลาง ทำหูหมูกระทะ หูหม้อกระทะใส่กันเลย ทาดา เสร็จแล้วหม้อกระทะของเรา น่ารักมาก วางไว้ก่อน ทาดา เสร็จแล้วเจ้าแกะน้อย ทาดา วางไว้ก่อน ทาดา ทาดา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรามารดน้ำต้นไม้กัน ทำตัวน้อง ทำก้ามปู อีกข้าง ทำขาให้น้อง เสร็จแล้วปูดำ ปูหนีบ อีปี หาเพื่อนให้น้องดีกว่า เจเดเพื่อนน้องมาแล้ว ขาเก้าอี้ เสร็จแล้วเก้าอี้ มีกีตาร์ด้วย ชะดา เสร็จแล้วเก้าอี้และกีตาร์ ตัว ลำคอ ทำหัว ทำขา หาง ตา รูจมูก เสร็จแล้ว มีเพื่อนสนิทด้วย ชะดา เสร็จแล้ว มีใครเคยดูบ้าง